ขอนี้ใจว่าสวัสดีด้วยนะครับมาอยู่กับราชานะวันนี้ราชาจะมีรีวิวตัวใหม่ที่มีชื่อว่า L นะครับผมซึ่ง อ่าก่อนที่จะไปดูตัวใหม่นะครับมาบอกเรื่องของพุกาโร่นะพุกาโร่โดน nerf นะครับผมจากเพิ่มโล่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพิ่มโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะก็ตัวมันโกงอะนะอ่ะ ส่วนต่อไปก็จะมีตัวใหม่ที่เข้ามาสองตัวก็จะคือ L กับ โกโจนะซึ่งตอนนี้โกโจยังไม่เข้ามานะเดี๋ยวพี่มารีวิวตัว L ก่อนนะครับซึ่งเป็นระดับห้าดาวเนาะคือเลือดเวลหนึ่งสาม <laughs> เลือดเวลหนึ่ง สามร้อย เอช พี อ่ะพี่ก็เลยอัพไปเวลสี่นะครับแต่ไม่อัพตันนะจะจะให้ดูแบบคร่าวๆคือจะให้แบบเห็นเลือดประมาณแบบแต่เลือดไม่น่าจะเป็นห้าดาวที่พี่คิดว่า เลือดน้อยที่สุดในเกมแล้วมั้งอ่ะมาดูโค้ดครับโค้ดก็คือโยโย่นะครับผม อ่ะใส่โยโย่เข้าไปนะโยโย่เลยนี่วาย นี่ ประมาณนี้จะได้สองร้อย gem นะครับพี่ใส่ไปแล้วนะขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายดูที่จริงถ่ายแล้วนะแต่ไฟมันเสียเออ มาแล้วก็ใครอยากแบบอ่ะอยากแบบฟาร์มเงินให้ได้เยอะๆนะก็ไปดูช่องพี่ไดโดยิมได้นะครับผมเออพี่แกสอนฟาร์มนะครับผมก็ไปดูได้นะหลักการวิธีฟาร์มอย่างนั้นเออที่น่าจะ ดีที่สุดนะณตอนนี้นะครับก็ไม่มีโหมดไหนที่มันฟาร์มดีขนาดนั้นแล้วล่ะอืม มาเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า ให้มันมีได้รับ damage กับเขาบ้าง <laughs> จะให้รู้ว่า damage มันน้อยขนาดไหนนะ เอ้ยไม่ใช่ เอช พี มันน้อยขนาดไหน น้อยกว่าทัดอะ มาเดี๋ยวอันนี้ให้พี่ทัดเราเก็บงานก่อนแล้วกันนะ มอนมันมีสามต่อเขียมาสามตัวแล้วก็มาดูตีธรรมดาของ L นะครับผม นี่ปุ๊บ นี่จะเป็นงานเพิ่ม damage ให้เพื่อน หกคนนะก็คือได้ทั้งแถวทั้งสนามประมาณนี้ งงไหม สภาพ พี่ว่าตัวไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ฟิเซอร์ตีกัน โอ้โหขนาดฟิเซอร์ตี เกรดยังแทบไม่เพิ่มแทบไม่เพิ่มเลย ฟิเซอร์ลูก อย่าตายก่อนนะลูกเออ ulti มา กูถามจริงเถอะไอ้เกรดมันมึงจะเต็ม โอ้โหมึงจะเต็มตอนไหนวะ stack ไม่ได้ด้วยโอ้โหกากเกินไอ้เหี้ย แม่งกากชิบหายเลย ไอ้เหี้ย buff stack กันไม่ได้นะครับผมก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะ ตัวมึงจะกากไปเลยวะโอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จพี่ท้อเลย กำแป๊บนึง กุมขมับตัวมันจะกากไปไหนวะ <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัดไปในโหมดอื่นนะครับผมเพื่อจะดู ulti มันนะครับผม เจอกัน พี่เอามาต่อที่โหมด พี วี พี ดีกว่าเนาะ <coughs> เอาใครดีวะ คนไหนอ่ะ คนนี้แล้วกัน มา เดี๋ยวมาดูว่าได้ใช้ ulti หรือเปล่านะ ใน พี วี พี นะ น่าจะได้ใช้แหละมั้ง <coughs> โอเค มีโนดขาว มีไซตามะ โอ้โห แต่ละตัว เอ้ย ไซตามะอาจจะกลับมาใน meta นะ เพราะว่ามีตัวโล่แล้วเนาะ ก็ <coughs> ถือว่าดี ท่านนี้ก็กลับมา meta ได้นะ เอาตรงๆอ่ะ เพราะว่ามีไอ้โล่แล้วไง วางโล่ให้ได้ แต่ว่าอันนี้จะมารีวิว skill เฉยๆนะครับผม ก็ไม่เกี่ยวกันนะ ที่จะมารีวิว skill เฉยๆนะครับ อุ้ยมีแอบหรือ spoil ว่าทีม พี วี พี ต้องจัดยังไง ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น แค่นี้ แค่นี้จริงๆ นะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มเลย ตัว ตัวอย่างอ่อน ให้พูดตรงๆว่า แต่ต้องรอดู ulti เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับ ซึ่ง ให้พูดตรงๆมันก็ไก่แหละ ulti อะ ประเด็นคือจะใช้ ulti ได้หรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ในประเด็นหลักเหมือนกันนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ ulti ได้หรือเปล่า เนี่ย แล้วแถมถ้าเนี่ย buff มันไม่ stack ด้วยอ่ะ เนี่ยตัวมันเลยเป็นตัวที่ไก่ครับ เพราะว่า buff มันไม่ stack นะ พี่เลยมองว่ามันเป็นตัวไก่อ่ะ โอ้เรียบร้อยเลย สภาพ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า เอ้ยพี่ พี่มาลงเพื่อให้มันได้ใช้ ulti พี่มาเสียแรงเหรอพี่ ผมไม่ต้องห่วงครับ พี่ไม่เสียแรงแน่นอนครับผม เออ ไม่ต้องห่วงนะ แต่พี่กำลังสูนอยู่ว่าเฮียไม่ ulti ไม่ได้เก็บนานไปตรงไหนวะไอ้เหี้ย มา งั้นก็มาจบเลยแล้วกันนะครับผมก็ โอเค อันนี้ก็เคลียร์ๆไปก่อน จีจี้ชนะแล้วครับ ไอ้เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปดีกว่า เฮ้ยตัวมึงจะไก่ไปไหนวะ <laughs> ตัวมึงจะไก่ไปไหนวะ อ่า คนไหนดี คนไหนเนี่ย อ่า คน คนนี้เลยแล้วกันนะ คนตรงกลางอะ มาดูว่า แอล เราจะได้ใช้ตีหรือเปล่า นะครับ พี่ก็ไม่แน่ใจนะ วิอาจจะได้ใช้นะ อาจจะนะ มาเหมือนจะได้ใช้อันติหรือเปล่า ตอนนี้อาจจะได้ใช้ก็ได้ มึงจอมันบูมึงอย่า ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยจอมันบู อ๋อรีตีเถอะ อ่ะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะ ปิ้ว <laughs> เข้ามาเล่นอะไรเนี่ยตบแรง ไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ตานี้ไม่ได้พี่ก็ไม่รู้จะพูดไงล่ะ โอ้โหแล้วเจอแต่ทีมเดิมด้วยโอ้ไม่เปลี่ยนให้คนโอ้สภาพ ไม่เปลี่ยนให้แบบเจอคนอื่นๆเลยเหรอวะไอ้เหี้ย น้ำตาจะไหล มีแต่คนเดิมๆเนี่ย สงสัยต้องสู้ให้ครบสามคนมั้งถึงจะเปลี่ยนคนให้เนี่ยอะ มาคนนี้ขอร้องเถอะ พี่ขอร้องเลย ไอ้เหี้ยเดธโน้ตเอ้ยเฮ้ยนี่เราเราสามารถดู skill ฝั่งตรงข้ามได้เออ เออเหี้ยไม่ต้องรีวิวของตัวเองแม่งละไอ้สัตว์ดูรีวิวของฝั่งตรงข้ามดีกว่า แต่เลือดเขาเยอะกว่า skill เขาอาจจะออกช้ากว่าไงแต่ว่า เขาสามารถไอ้อะไรวะถึง skill เขาจะออกช้ากว่าเราแต่ เขาไม่ตายกว่าเราเพราะว่าเลือดเขาเยอะกว่างงไหม พี่อธิบายงงเลยหรือเปล่า เมลเขาเยอะกว่าดังนั้นไอ้การออก skill เขาจะช้ากว่าแต่ว่าเขาจะไม่ โอ้กูจะบอกว่าเขาจะไม่ตายไอ้สัตว์